กินได้สั่งมาโลด
แอกเรียงกันเนาะ
เออ
กาแฟเขากินแล้ว
ฮะ เอาได้สั่งมาโลดเอาถั่วทอดก็ได้
อันนี้คือถ่ายวิดีโอยังเนี่ย
เอวีเอวีไทยเอวี
เอามาค่อยปั๊บไปหมดกล้องไหม
เอามาเอามา
สงสัยท้ายแล้วล่ะ
เอาดิอยากมึงว่ะ
มันเป็นแดงๆตีดๆ
เออเอาเอาพอไว้อีก
สวัสดีโซเชียลแซมเอ้า
นี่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 
อิหยัง
คือไม่สั่งได้ไหมครับ ยังไง ครับผม
เขาก็นั่ง
เฮ้ยน่ารักจังเลย
มานี่ท้ายอยู่
ขายืนขาหนึ่งปวดขาวุ้จากบาทได้หรอ
มันนี่ไหม
ร้านร้านประจำเขา
เฮ้ยหันหน้านี้พอ
อ้าวอ้าว
อิหยังเดี๋ยวนี้กล่อง
สวัสดี
นั่น
นั่นนั่นนั่นต้องนั่ง
อย่าสิทธิ์อย่าสิทธิ์
มา
ไม่งานฉีดกันนี่
นี่ถ่ายแต่คนรอ
ขณะนี้กำลังอัดรูปตีงนะครับ รูปตีงตีง รูปตีง
สวัสดีครับ ผมคือเจ้าของคลิปคลิป
สวัสดีครับ สวัสดีครับถ้าขับเนี่ยอยู่ผมคงจะไม่มีรูปลงเฟซครับ
เอ่อถ้าขับนี้ไม่มีผมมันก็ไม่มีคลิป
คงไม่มีคนยกรถนะครับ
ผัวนะครับเพราะผัวเขานมไม่ใหญ่นะผมครับ
เอาโชว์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 
นี่ครับ เอาวิลีตีเดียวดิ
เอา
คนละเกือบสองถุงไปไปกินเนื้อย่างบุฟเฟ่ต์กันต่อเยอะ
แน่ไปกับเด็กใช่ไหม
บ่
เนี่ยเนี่ยเราคิดกันได้เลย
ฮะในสวนตั้งออกว่าปีแม่เดี๋ยวใส่มาไหม
คนสิบห้าบาทเนี่ย
อ้าวเดอะสตาร์ครับ
ฮะ
มีเดอะบอยไม่ใช่เดอะสตาร์
ไปเดอะไว้ครับ
เดอะไว้เดอะไว้
หลุดหลุด
เพลงอาจจะเพลงกันไหนยัง
จากเพลงเนี่ยจากเพลงเนี่ย
เดี๋ยวไว้วะเนี่ย
เอา
นี่ข่อยเดี๋ยวไว้คนนี้
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวฟังเสียงกล้องกล้องกล้องสปาร์คครับอ่ากล้องสปาร์ค
อ่าอ่า
ในผลงานเพลง
ผลงานเพลงของของใครดี
เพลงไม่นอกใจ
ฉันเป็นกาเธอ
ฉันเป็นกระเทยรักใครไม่เคยนอกใจ
ปีหน้าครับเดอะสตาร์ครับอย่าลืมบทให้กล้องด้วย
ว่าเอาว่าเอามันว่าเอาคนอ้วนไปไปเดี๋ยวไว้ดีกว่า คนอ้วนมันจะไปได้ เดี๋ยวไปพาตาเสียงคือโปเตโต้ ตายเลยเฮ้ย
แม่เดอะบอยแม่ไทยนั่นนี่
อ่ะเดอะไวท์เดอะไวท์ครับเดอะไวท์
ข่อยมีกันเลยไป
นะครับโทนี่ผี
อ่าครับไม่ติดชัวร์แล้วครับ
ฉันเหมือนคน
เฮ้ย
ประมาณประมาณ
ผิดคิวแล้วผิดคิวแล้วผิดคิวแล้ว
เพราะไม่อยากให้เธอนั้นเข้าใจผิด
ไทยเนี่ย
เพราะไม่อยากให้เขาได้รู้
เอาเอาพอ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 ใจอย่าขาด
ลึกลงเท่าไร คนไปเท่าไรก็ยิ่งสับ
ผัวเก่าคนนี้
เนี่ยของแท้เนี่ย
ทุกวันยังคิดฮอดเจ้า